สวัสดีครับ แนะนำวิธีการพิมพ์ใบปะหน้าของ Shopee นะครับ โดยใช้เครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับ Soonmark M4201 นะครับ โดยพิมพ์จาก iPad นะครับ จะใช้ iPhone ก็ได้นะ iOS จะใช้วิธีการเดียวกันหมดเลยนะครับ เครื่องพิมพ์ตัวนี้ก็จะใช้สติกเกอร์ ขนาด 10x15 นะครับ แบบความร้อนนะสำหรับพิมพ์ใบปะหน้านะครับ ก็ใส่สติกเกอร์เปิดเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับบน iPad ของเรานะครับ ให้เข้าไปที่ App Store นะครับโหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่า Soonmark นะฮะก็ค้นหา Soonmark แล้วก็ติดตั้งเลยไอคอนเป็นแบบนี้เลยนะครับ พอติดตั้งแอป Soonmark เรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปแล้วก็เข้าไปที่ระบบ Seller Center ของเราบน Shopee นะก็คือเข้าไปที่ Safari ครับ เข้าไปที่ Safari นะครับ ก็คือ URL นี้นะ seller.shopee.co.th นะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผมนะครับ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายมือให้เข้าไปที่เมนูชื่อว่าคำสั่งซื้อของฉันนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับชึบ นี่มันก็จะมีคำสั่งซื้อขึ้นมานะครับ ให้เรา ไปทางขวามือนะครับ เลือกเมนู จัดส่งแบบชุดนะครับ ปุ่มน้ำส้มเนี่ยคลิกเข้าไป มันจะวิ่งมาหน้านี้นะ เสร็จแล้วตรงกลางนะครับ ให้เลือกคำว่าสร้างเอกสารนะครับ สร้างเอกสาร ชึบ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ระบบ Shopee เขาจะบอกแล้วนะว่าเราได้ขนส่งอะไรนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมได้แฟลช10 อันนะครับนี้ ก็จะพิมพ์เลยก็คือจิ้มไปที่ แฟลชตรงนี้ที่มีวงเล็บ10เนี่ย คือของที่อื่นก็อาจจะมีโดนเคอรี่โดน J&T อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้คลิกตรงที่มันมีที่มีออเดอร์นะ เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีรายการออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะพิมพ์มาไหนนะครับ ก็เนี่ยขอซูมนิดนึง ด้านหน้าชื่อสินค้าเราจะมีติ๊กถูก ตามช่องเนี่ยฮะ สำหรับระบบ Shopee นะครับ มันพิมพ์ได้ทีละใบเท่านั้นนะครับ ต่อให้เราเลือกหลายอันอ่ะ มันก็พิมพ์ออกมาใบเดียวนะครับ ใบแรก เพราะฉะนั้นก็เลือกมาทีละอันนะครับ อย่างนี้ผมก็เลือกมาติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวานะครับ ทางขวา เลือกคำว่าสร้างเอกสารที่เลือกนะครับ ตรงนี้ชึบ นี่ ตรงนี้ปุ๊บ ปกติมันจะมี pop-up ตัวหนึ่งนะครับ คือกดปุ๊บมันต้องเป็น preview ขึ้นมา ซึ่ง ถ้าเป็นมาตรฐาน default ของ Safari มันจะบล็อก pop-up ตัวนี้นะครับ ให้เราเข้าไปปลดล็อก pop-up ก่อนนะครับ ก็คือ ออกไปนะครับ แล้วเข้าการตั้งค่าของ iPad นะฮะ ทางซ้ายมือให้เลือกหาคำว่า Safari นะครับ นี้ Safari ก็กดไปนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงเนี่ยเขียนว่าปิดกั้นหน้าต่างที่แสดงขึ้นเนี่ยให้เราเอาออกนะ ตอนแรกมันจะถูกปิดกั้นอยู่ ให้เราไม่ต้องปิดกั้นนะ ก็คือเลื่อนให้มันเป็นสีเทานะครับ กลับไปที่ Safari นะครับ เหมือนเดิมไปกดเหมือนเดิมสร้างเอกสารที่เลือกนะครับชึบ ทีนี้มันจะมี pop-up มาแล้วว่า อนุญาตไหมเรากดอนุญาตเลยครับ นี่มันจะ preview ตัวฉลากตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าพิมพ์เอกสารนะครับ ขวาบนนี่ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ แล้วเรากดแชร์นะครับ ขวาบนกดเครื่องหมายแชร์ชึบ แล้วเราก็แชร์ไปที่แอป Soonmark ที่เราโหลดไว้ตอนแรกนะ ตัวนี้ก็คลิกเลยชึบนะครับ มันจะเปิดแอป Soonmark ขึ้นมานะครับ อันดับแรกต่อไปนะครับก็คือเราต้องตั้งค่าไซส์สติกเกอร์ในแอป Soonmark ก่อนก็คือไซส์หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ ก็คือ 100คูณ150มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ กว้าง 100 พิมพ์ไปเลย สูง 150 นะครับ ก็ใส่ 150 ตัวนี้นะฮะ แค่นี้แล้วเราก็กด preview ข้างล่างนะครับ กด preview ใส่ไซส์ให้เรียบร้อยกด preview ทีหนึ่งชึบ มันจะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้สังเกตว่าจะมีแบบปุๆขึ้นนะ คือเขาให้ crop เราก็ซูมขยายฉลากเราให้มันอยู่ในพอดีกรอบให้มากที่สุดนะครับ นี่ ให้มันอยู่ข้างในนะฮะ พยายามให้มันใหญ่ที่สุดที่จะทำได้นะ โอเค พอมันแบบนี้สวยแล้วนะครับ เรากดคำว่า crop นี่ ไอคอน crop ขวาบน ชึบนะครับ มันก็จะ crop ออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายปริ้นนะครับ นี่มันก็จะ preview มาทีนึงนะครับ เรากด confirm print ไปเลยครับ แล้วมันก็จะถามอีกว่าเครื่องพิมพ์เราเป็นแบบไหนนะ เชื่อมต่อแบบไหนอยู่ ในที่นี้ก็จะใช้ Bluetooth นะครับ ก็กด Bluetooth นี่มันก็จะ แสดงรายชื่อเครื่องพิมพ์ขึ้นมาที่ iPad เราเจอนะครับ ซึ่ง Soonmark รุ่นนี้ M4201 อ่ะ ชื่อ Bluetooth เขาจะชื่อว่า Label Printer LE นะครับตัวนี้ ก็จิ้มเลือกชื่อขึ้นไปเลยนะครับ มันก็จะบอกว่าconnect เรียบร้อยนะ กดพิมพ์อีกทีนึง ชึบนะครับ นี่ แล้วก็ confirm print ไปเลยครับ ทีนี้ก็จะเป็นการพิมพ์ออกมาแล้ว นี่ ก็ฉีกมาครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอปิดนะ ซึ่งความชัดนะครับ ความชัดได้ประมาณนี้เลยนะ ผมลอง test แล้วมันได้เต็มที่แค่นี้ละ ไม่ชัดไปกว่านี้แล้ว แต่ประเด็นคือบาร์โค้ดเนี่ยมันสแกนได้แน่นอนนะครับ บาร์โค้ดสแกนได้แน่นอน แต่อ่านจะอับไม่ชัดเท่าไหร่ ได้เต็มที่เท่านี้นะ เพราะว่ามันเป็นการพิมพ์จากไฟล์ PDF ผ่านมือถือมา มันจะไม่ชัดเหมือนเราสั่งพิมพ์ผ่านแอปตรงๆ หรือพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ความชัดได้เท่านี้นะครับ นี่ดูนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เราก็ต้องพิมพ์อันต่อไปแล้วก็กลับไปที่ Safari นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับ แล้วก็ไปเลือกออเดอร์อันต่อไปค่อยๆพิมพ์ไปทีละอันนะครับผม โอเค แค่นี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนการพิมพ์ใบปะหน้า Shopee ผ่านเครื่อง Soonmark M4201 นะครับ ผ่านโดยใช้เครื่อง iOS นะครับ ขอบคุณครับ